สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มังกร ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ องค์เพชรภัทรนาคานาคราช อาจารย์น้องไนซ์นิรมิตเทวาจุติ การเปลี่ยนภพภูมิแต่ละชั้นภพ ขอถามน้องไนซ์ค่ะ สวดมนต์อย่างไม่นั่งสมาธิได้เหมือนกันไหมคะ น้องตอบมาว่าการสวดมนต์เป็นการเสริมบุญค่ะ ส่วนการนั่งสมาธิเป็นการสร้างบารมี และเสริมสติปัญญา การสร้างบารมีจะมีผลต่อการเปลี่ยนภพภูมิค่ะ ซึ่งจะทำได้ในสังขารมนุษย์เท่านั้น น้องไนซ์บอกว่า ในชั้นพระอนาคามี พระโพธิสัตว์สามารถบำเพ็ญบารมีเปลี่ยนภพได้เลย โดยไม่ต้องลงมาสร้างบารมีในสังขารมนุษย์ องค์พญานาค เทพยดา จำศีล บำเพ็ญศีล เพื่อรักษาภพให้คงอยู่ แต่เปลี่ยนภพไม่ได้ การเปลี่ยนภพจะต้องกลับมาเกิดในสังขารมนุษย์เพื่อสร้างบารมี ส่วนสังขารมนุษย์เป็นสังขารที่สามารถเปลี่ยนภพภูมิได้ ไม่ว่าจะขึ้นสวรรค์หรือลงนรก เมื่อมีโอกาสได้เกิดมาในสังขารมนุษย์ จึงควรจะเร่งสร้างทั้งบุญและบารมี องค์เพชรภัทรนาคานาคราช อาจารย์น้องไนซ์นิรมิตเทวาจุติ น้องไนซ์บอกว่า ผู้ที่จะเข้านิโรธสมาบัติได้ จิตจะต้องอยู่ในชั้นพระอนาคามีขึ้นไป ผู้ถามนั้นยังทำไปไม่ถึง แต่ได้ในส่วนของญาณสมาบัติ สมาชิกขออนุญาตถามอาจารย์น้องไนซ์ค่ะ นิโรธสมาบัติสามารถทรงอยู่ได้ในระหว่างวันได้ไหมคะ หรือจะเข้านิโรธได้เฉพาะนั่งสมาธิเท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่นกก็ตอบว่า น้องไนท์บอกว่าจะเข้านิโรธสมาบัตินั้น จะทำได้ในขณะที่วิปัสสนากรรมฐานเท่านั้น แต่มิได้หมายความว่าจะทำได้ทุกขณะ จะเป็นลักษณะตัดได้และมีความรู้สึกเข้ามาใหม่ ก็ตัดใหม่ จะต้องฝืนอารมณ์และมีความทรมาน อันนี้หมายถึงคนที่กำลังฝึก ผู้ฝึกจะต้องใช้ความอดทน เมื่อทำได้จะได้บารมีเป็นทวีคูณ ยกเว้นพระอรหันต์เท่านั้น จึงจะทรงอยู่ได้ในระหว่างวัน สมาชิกก็ถามอีกว่าใช่ค่ะ เป็นภาวะแบบอาจารย์น้องไนซ์กล่าว บางขณะ มันปล่อยผ่านแต่บางขณะ หรือเรื่องที่ยังไม่ปล่อย มันก็ยึดอยู่ เป็นภาวะเสียดแทงจิต แค่ใช้ความอดทน ขันติก็จะผ่านไปได้ เข้าใจแล้วค่ะ กราบขอบพระคุณพ่อนกแม่นกอาจารย์ไนซ์ที่เมตตานะคะ แม่นกก็พูดว่าน้องไนซ์บอกว่าผู้ที่จะเข้านิโรธสมาบัติได้ จิตจะต้องอยู่ในพระอนาคามีขึ้นไป ผู้ถามนั้นยังไปไม่ถึงค่ะ แต่ได้ในส่วนของ ญาณสมาบัติ สมาชิกก็ตอบว่าจะพยายามฝึกต่อไปค่ะ จะฝึกญาณสมาบัติให้มีกำลังมากกว่านี้ค่ะ นิรมิตเทวาจุติ แห่กราบเด็กไนซ์เทพจุติ คนนับร้อยเชื่อเกิดมาบรรลุธรรม จากกรณีที่ Facebook ชื่อว่า นิรมิตเทวาจุติ ได้โพสต์ภาพและคลิปลักษณะเด็กผู้ชายคนหนึ่ง อ้างตัวว่าเป็นร่างอวตารของ องค์เพชรภัทรนาคานาคราช ลงมาจุติในร่างของเด็กชายคนนี้ มีความสามารถที่เหนือธรรมชาติ น้องอย่างรู้ในเรื่องราวต่างๆ อดีต อนาคต ถึงขั้นสามารถถอดจิต สื่อสารกับเจ้าแม่กวนอิมได้ จากความเชื่อสู่ความศรัทธา จนตอนนี้มีคนแห่เข้าไปร่วมพิธี กับพระอาจารย์น้องไนซ์อย่างท่วมท้น เมื่อ 7 กรกฎาคมผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี พบกับครอบครัวของผู้ที่ปรากฏอยู่ในภาพคือน้องไนซ์อายุ 7 ขวบ และคุณพ่อนก คุณแม่นก คุณแม่นกแม่ของน้องอาจารย์ไนซ์บอกว่า ตั้งแต่ที่ตั้งท้องน้องไนซ์พ่อกับแม่ก็กินเนื้อสัตว์ไม่ได้เลย ถ้ากินก็จะอ้วกออกมาหมด และกินอาหารได้แค่วันละหนึ่งมื้อเท่านั้น คืนหนึ่งแม่ฝันไปว่า ขบวนของเจ้าแม่กวนอิมมาส่งองค์เพชรภัทรนาคานาคราชมาเกิดกับแม่ โดยมีองค์ลักษณะที่เป็นพญานาคลงมาด้วย เพื่อคอยคุ้มครอง ในช่วงที่คลอดน้องไนซ์ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นหลายอย่าง อย่างจะคลอดก่อนกำหนด อายุครรภ์6 เดือน ช่วงวันวิสาขบูชา กระทั่งคลอดน้องไนซ์ออกมาเลี้ยงดูจนอายุได้5 ขวบ จู่ๆน้องไนซ์ก็บอกว่าถึงเวลาที่ต้องทำหน้าที่แล้ว ตอนนั้นรู้สึกตกใจและลังเลกับสิ่งที่น้องไนซ์พูด จากนั้น น้องชวนพ่อแม่นั่งสมาธิก่อนจะเกิดเรื่องอัศจรรย์ขึ้น หลังจากนั่งสมาธิเสร็จ แววตาน้องมีเพชรอยู่ในดวงตา รอบตัวมีแสงเหลืองทองส่องสว่าง ก่อนจะพูดออกมาว่า เราอยู่ที่นี่เราชื่อว่าอะไร แม่จึงตอบว่าชื่อนิรมิต ซึ่งการลงมาในครั้งนี้เป็นการแบ่งภาคหรืออวตารลงมา โดยได้รับหน้าที่จากองค์พระสักยมุนี พระพุทธเจ้า เพื่อให้มาสอนการเจริญจิตภาวนาวิปัสสนาที่ถูกต้อง โดยจะจุติทำหน้าที่แค่ 20 ปีเท่านั้น จากนั้นจะถอดกายสังขารกลับไป ซึ่งในช่วงอายุ 12 ปี น้องไนซ์ จะทำหน้าที่เต็มรูปแบบ โดยยืนยันว่าการทำกิจกรรมทุกอย่างไม่ได้เรียกรับเงินแต่อย่างใด เพราะน้องไนซ์เองนั้นเป็นคนกำชับในเรื่องนี้ เพื่อไม่ให้คนปรามาสและเกิดกรรม ทั้งนี้แม่ของน้องไนซ์ได้กล่าวย้ำว่าปัจจุบันนั้น ไม่ได้มีการเปิดสำนักอะไร แต่กำลังมีลูกศิษย์หรือคนที่เชื่อในสิ่งที่น้องไนซ์เป็น จะสร้างสถานที่เพื่อไว้ปฏิบัติธรรมกัน และจากที่ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับอาจารย์น้องไนซ์ซึ่งลักษณะน้องเป็นคนพูดจาฉาดฉาน โดยเฉพาะเรื่องของธรรมะและการปฏิบัติธรรมวิปัสสนา น้องยืนยันว่าน้องไม่ใช่ร่างทรงหรือเทพ แต่น้องเป็นองค์เพชรภัทรนาคราช แบ่งภาคอวตารมาเกิด เพื่อมาทำหน้าที่เผยแพร่คำสอนเนื่องจากเบื้องบนมองเห็นโลกมนุษย์ในมุมที่วุ่นวายเข้าทุกที ผู้คนสนใจเรื่องของตัวเลข แต่ไม่ได้นึกถึงการเจริญจิตภาวนาเลย นรกจึงรุ่งเรืองเพิ่มชั้นมากกว่าสวรรค์ ส่วนที่น้องเลือกมาเกิดกับพ่อแม่สองคนนี้เป็นเพราะว่าแม่เคยเป็นนางฟ้า และพ่อก็เป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์มาก่อน จึงเลือกมาเกิดด้วย ส่วนที่เคยบอกว่า จะถอดสังขารกลับไปตอนอายุ 20 ปีนั้น แม่ ได้ขอเอาไว้ว่า ให้แม่ตายก่อน แล้วจึงถอดสังขารกลับไป องค์เพชรภัทรนาคานาคราช อาจารย์น้องไนซ์ นิรมิต เทวาจุติ เมื่อสมาชิกถามมา หากประเทศไทยไม่มีโดนยึดครองโดยต่างประเทศ ศาสนาพุทธเรานั้นจะเป็นอย่างไรครับ ถามไกลตัวจัง ถามในสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้น แต่อาจารย์น้องไนซ์ก็ตอบให้นะ สมาชิกถามว่า น้องไนซ์ครับ หากประเทศไทยไม่มีโดนยึดครองโดยต่างประเทศ ศาสนาพุทธของเรานั้นจะเป็นอย่างไรครับ แม่นกตอบว่า น้องไนซ์บอกว่าประเทศไทยจะคงอยู่ค่ะ แต่วันข้างหน้าศาสนาพุทธ จะเป็นที่รู้จักในต่างประเทศ น้องเคยบอกว่าประเทศไทยจะเริ่มถอยค่ะ ด้วยคนไทยนั้นเน้นการไหว้ขอมากกว่าการเจริญปัญญาค่ะ น้องจึงต้องลงมาจุติที่ประเทศไทยค่ะ เพื่อให้ศาสนาดำรงอยู่ด้วยแก่นแท้ ในหลักคำสอนขององค์พุทธะค่ะ น้องบอกว่าเมื่อใดที่คนให้ความสำคัญซึ่งวัตถุและอวดเก่งในเรื่องของธรรมด้วยการท่องจำ มิใฝ่หาการรู้ด้วยตนเอง การวิปัสสนากรรมฐานอยากรู้จึงรู้เพียงตื้นเขิน หาใช่จากปัญญาไม่ การลดละจึงลดละด้วยปากหาใช่จิตลดละไม่ สมาชิกก็ตอบว่าสาธุขอบคุณครับ แม่นกก็พูดอีกว่าน้องบอกว่าเมื่อเป็นเยี่ยงนี้จิตจักวนลูปอยู่ที่เดิม มิอาจก้าวผ่าน เพื่อนำจิตอยู่เหนือซึ่งเหตุทั้งปวงเมื่อเป็นเยี่ยงนี้ วัฏฏะสงสารจึงเป็นตัวนำพาจิต สมาชิกก็ถามอีกว่า หากเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ด้วยจริตของผม ควรจะใช้อะไรพิจารณาดีครับแม่นกตอบว่าน้องไนท์ตอบว่า ท่านนั้น ติดอยู่ในสภาวะฌานค่ะ ที่ผ่านการปฏิบัติจึงไม่ก้าวหน้านิ่งสงบ นั่งได้นานแต่ไปต่อไม่ได้ใช่หรือไม่สมาชิกตอบว่าครับ เวทนาไม่เกิด ไม่เจ็บไม่ปวดจิตเป็นหนึ่งเจิดจ้าแจ่ม น้องไนท์ก็ตอบว่านั่นแหละท่านติดกับดักด้วยไม่ถอยร่นกลับมาเพื่อเจริญปัญญา สมาชิก ตอบว่ารู้ตื่นมาก แม่นกก็พูดว่าน้องให้อธิบายคำว่ารู้ตื่นมากคำนี้ค่ะ สมาชิกพูดว่ารู้ตื่นคือสติหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ความคิดนึกปรุงแต่งเกิดไม่ได้ครับ แม่นกพูดว่าน้องไนท์บอกว่า เกิดไม่ได้ด้วยการข่มไว้หาใช่การรู้ตื่นไม่อันนี้เขาเรียกว่าเพียงมีสติ สมาชิกก็ถามอีกว่า อาการปิติเกิดบ่อยมากครับปิติเกิดลมออกทั้งร่างก็มีน้ำตาไหลบ่อยมากครับ แม่นกตอบว่าคืออาการที่เรานั้นบอกท่านในบรรทัดแรกคือท่านติดกับดัก ฟังคลิปนี้วงเล็บในโพสต์ท่านเข้าใจว่าอย่างไร หาต้องรีบตอบไม่ สมาชิกพิจารณาการกระทำแล้วตั้งสติจับสิ่งที่เคยทำเคยเป็นและใช้วิปัสสนาเป็นเหมือนเครื่องทำความสะอาด การคิดพิจารณาในสิ่งที่เกิดขึ้น คลี่คลายภายในจิตแต่จะถูกหรือผิดไม่แน่ใจแต่จะเข้าสู่โหมดทุกข์อนิจจังอนัตตา ขอโทษครับผมเพียงแค่พยายามพาตัวเองให้รอดจากนรก ยังไม่รู้รายละเอียดลึกไปครับ นิรมิตเทวาจุติ